1 ปีเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะที่จะมีการประดับยศเดี๋ยวพิธีการเนี่ยเดี๋ยวจะเสร็จประมาณช่วงบ่าย2บ่าย3ปีนี้ผู้ปกครองไม่ได้ขึ้นไปจะมีห้องประชุมเล็กๆบัสก็เสียสละ
ชื่อเล่นชื่อมิ้งครับสังกัดที่ลงนครบาลแต่ว่ามาฝากฝึกภูธรภาค2ครับ
ในเพจติวที่เรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเข้าหรือว่าโดน
ชแวบนะครับยินดีต้อนรับนะครับพบกับพี่บัสเหมือนเดิมแต่วันนี้เนี่ยเรียกว่าออกจากหน้าบริษัทเลยเดือนนี้เนี่ยเรามีนัดสำคัญกันคือแต่ละปีเนี่ยมัน1ปีเนอะมันจะมีวันสำคัญอยู่รอบหนึ่งก็คือ วันประดับยศของน้องๆ ปีนี้นสต13พี่บัสก็ไม่พลาดนะครับวันนี้ก็ได้คิวไปที่ภาค 2 ก็คือเขาน้อยนั่นเองนะครับที่จริงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่บัสประทับใจหนึ่งรุ่นเลยนะเพราะว่าหนึ่งคือมีความโชคดีอย่างหนึ่งคือถ้าน้องคนไหนสอบติดเนี่ยฝึกแค่ปีเดียวนะครับแล้วก็ที่ไปเขาน้อยรอบนี้ เพราะว่ามีน้องกลุ่มของภาค 2 แล้วก็ของบชนนะครับที่ไปฝากฝึกกันด้วย ดังนั้นใครที่มีความฝันอยากจะดูตัวอย่างของรุ่นพี่ต่างๆ หรืออยากจะไปเก็บภาพประทับใจคลิปนี้ห้ามพลาดยังไงเดี๋ยวติดตามกันครับ โอเคนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะศูนย์ฝึกอบรมภาค 2 นะครับคราวนี้บรรยากาศจะเป็นไงอย่างที่พี่บัสบอกเนอะ1ปีเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนอะที่จะมีการประดับยศอย่างของนสต13เนี่ยโชคดีหน่อยฝึกแค่ปีเดียวนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษเนอะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่บัสภาคภูมิใจมากๆสอบติดเยอะมากๆนะครับรวมไปถึงได้ที่ 1 กันเต็มนะ top 100อีกเต็ม ดังนั้นบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวจะไปเจอลูกศิษย์กันแล้วเดี๋ยวเอาภาพประทับใจมาฝากกันโอเคไหมครับยังไงอย่าลืมติดตามกันไป เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็มาถึงแล้วประมาณตอนนี้ประมาณช่วงบ่ายโมงเดี๋ยวพิธีการเนี่ยเดี๋ยวจะเสร็จประมาณช่วงบ่าย2บ่าย3ปีนี้เนอะนะครับผู้ปกครองไม่ได้ขึ้นไปนะจะมีห้องประชุมเล็กๆพี่บัสก็เสียสละ <laughs> ไม่ได้เข้าไปนะครับยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้นะตอนนี้ก็น่าจะเหลือเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวน้องลูกศิษย์ของนสต13เนี่ยก็จะลงมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวตามติดตามกันโอเคไหมครับ
ครับผมมาชื่อจริงศิพงษ์แม่อุดมชัยครับชื่อเล่นชื่อมิ้งครับสังกัดที่ลงนครบาลครับแต่ว่ามาฝากฝึกภูธรภาค2ครับก็คือเขาน้อยครับ ถือว่าคุ้มค่าครับถือว่าจะเหนื่อยแค่ไหนแลกมาด้วยสวัสดิการข้างหน้าครับที่เราอาจจะได้รับเช่นค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่หรือภรรยาของเราครับหรือว่าลูกเวลาส่งเรียนมีสิทธิ์ที่จะเบิกครับ การเตรียมตัวสอบก็คือมีการอ่านหนังสือมาเบื้องต้นครับแล้วก็ลงติวเพจครับเป็นเพจออนไลน์ครับชื่อเพจพี่บัส GURU POLICE ครับ ชอบจุดที่อย่างเช่นคณิตศาสตร์นะครับจะมีเทคนิคให้ครับจากที่เราเป็นคนไม่เข้าใจอะไรเลยพอพี่บัสเวลาอธิบายก็จะอธิบายง่ายขึ้นครับ หลักๆเลยก็จะมีแฟนให้กำลังใจแล้วก็จะเป็นแม่ครับถ้าวิธีฮิวใจก็ช่างมันครับไปถึงว่าเหนื่อยแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นฮะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีกับเขาด้วยค่ะแล้วก็มันเป็นอาชีพที่เขาใฝ่ฝันมาด้วยวันที่เขาประสบความสำเร็จเราก็ยินดีด้วยพร้อมที่จะอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาท้อหรือว่าวันที่เขารู้สึกเหนื่อยค่ะพร้อมอยู่ข้างๆเขาเป็นกำลังใจให้เขา
ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับอดทนนะครับแล้วก็เหนื่อยนิดเดียวครับถ้าเราผ่านข้อเขียนมาแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการสอบร่างกายการรายงานตัวครับก็อยากให้น้องๆเตรียมแรงกายแรงใจให้พร้อมครับก็เดี๋ยวก็ผ่านนะครับเดี๋ยวก็จบครับ
ผมนักเรียนนายสิบตำรวจธุวชิตศรีสุเจริญตำแหน่งที่ผมเลือกลงนะครับก็คือสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสานบกน.8 ครับ คุ้มค่าครับจากการที่เราได้พยายามในการอ่านหนังสือนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะเลือกลงในสน.เนื่องจากว่าผมอยากจะมีเวลาในการอ่านหนังสือสอบเตรียมทหารต่อไปครับ สำหรับการเตรียมตัวของผมนะครับตั้งแต่เริ่มของการสอบของนักเรียนนายสิบตำรวจเนี่ยผมก็เริ่มอย่างแรกเราก็ต้องไปหาเพจติวต่างๆก่อนว่าในเพจติวที่เรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเรารู้สึกเข้าหรือว่าโดนสำหรับแนวเรามากที่สุดนะครับเราก็เลือกเรียนกับเพจนั้นแล้วก็เราก็มีความตั้งใจในการจัดตารางในการติวเพื่อเรียนหนังสือโดยจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับถ้าหากเราทำบ่อยๆทำทุกวันเนี่ยมันจะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราทำติดตัวหลังจากนั้นถ้าหากเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จเองครับ ในคอร์สของพี่บัสเนี่ยจะมีสูตรเทคนิคต่างๆในการทำข้อสอบหลังจากที่เราได้เรียนคอร์สของพี่บัสเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเทคนิคต่างๆที่พี่บัสให้ไปเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้ทันเวลาและก็รวดเร็วครับ ในช่วงที่ผมรู้สึกเหนื่อยนะครับจากการอ่านหนังสือที่เรียกว่าหมดไฟนะครับวิธีการเติมไฟของผมคือในทุกๆเช้าก่อนที่ผมจะเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยผมจะมีอัลบั้มเพลงในการอ่านหนังสือของผมเพลงหลักๆก็คือเพลงศรัทธาครับและก็เพลงชัยชนะครับหลังจากที่ผมฟังเพลงมันก็เหมือนกับการเติมไฟให้เรานะครับในช่วงเช้าเนี่ยตารางของผมคือจะอ่านหนังสือช่วงเย็นน่ะเรารู้สึกล้าเราก็ไปออกกำลังกายเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่าการสอบของนายสิบตำรวจเนี่ยจะมีทั้งด้านวิชาการและด้านพละเราจึงต้องเตรียมตัวควบคู่กันไปครับ สำหรับรุ่นน้องนะครับที่จะสอบในรุ่นต่อไปก็ขอให้มีความตั้งใจในการอ่านหนังสือนะครับและมีความมานะอดทนครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะครับแต่ถ้าหากเราพยายามไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นผลในอนาคตครับ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจตรีธนาสินปานแดงนะครับชื่อเล่นชื่อมอสครับสังกัดบชน.ครับ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจตรีกิติศักดิ์บุญดินนะครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับสังกัดบชน.ครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากครับการอดทนเพราะว่าได้พี่บัสเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งใจอ่านหนังสือในการสอบนายสิบครั้งนี้ครับ
ก็หายเหนื่อยครับติวพี่วัดตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับพี่วัดวางแผนให้
ส่วนใหญ่จะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอและอ่านหนังสือดูคอร์สติวย้อนหลังเรื่องไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าคลุมเครือยังไงก็ทักไปหาพี่บัสได้ไปคุยหรือไม่ก็ย้อนดูคลิปเก่าๆมีคลิปสั้นๆที่สามารถแนะนำข้อสอบให้เราแก้ปัญหาในจุดที่เราไม่สามารถเข้าใจอะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อพี่บัสโดยตรงได้
ส่วนมากติดตามไลฟ์สดพี่บัตรแกจะนัดวัน
ใช่ครับใช่พี่บัสจะติดตามตลอดจะมีการทักไลน์ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อ่านหนังสือถึงไหนแล้วทำให้เราจากที่แบบว่าบางทีอาจจะท้อบ้างในบางเวลาที่เรียนไปแล้วมันอาจจะไม่เข้าใจแต่พี่บัสติดต่อมาเรื่อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขายังไม่ได้ทิ้งเราพี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเราเราก็พยายามใส่ใจกับมันมันก็ตอบสนองเราดี ประทับใจมากๆเลยคือการเอาใจใส่ใจครับใช่ครับพี่บัส
ความใส่ใจ ความใส่ใจของพี่บัตร
จะไม่ทิ้งน้องเลยจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าเวลาไหนอะเล่น Facebook ปั๊บต้องเจอพี่บัส
เจอหน้าเพจแล้ว
เปิดไลน์กี่ครั้งต้องมีพี่บัส
ครอบครัว
ปลายทางจะมองถึงเป้าหมายเราต้องรู้ตัวเองว่าวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ทำเพื่อใครได้อะไรจากการที่เรามาทำตรงนี้ถ้าเรามองเป้าหมายของมันเนี่ยแล้วเราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายเนี่ยไงมันก็ทำได้ครับเป้าหมายหลักๆเลยคือพ่อแม่ในยุคแบบนี้พ่อแม่เนี่ยคือกำลังใจที่ดีที่สุดในการทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ ให้เตรียมตัวในเรื่องร่างกายเยอะๆครับที่ผ่านมาส่วนใหญ่เรื่องการสอบเนี่ยถ้าติวพี่บัสไม่มีผิดพลาดแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราวางแผนหรือปฏิบัติตามที่พี่บัสได้วางแผนไว้ให้เนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีพลาดครับส่วนใหญ่เหมือนรุ่นผมที่ผ่านมาเนี่ยจะมองเห็นถึงปัญหาทางด้านร่างกายมากกว่าครับเพราะว่าด้านร่างกายเนี่ยแต่ละคนจะต้องมีวินัยในการฝึกของตัวเองครับถ้าเหมือนกับในเรื่องของวิชาการเนี่ยผมว่าพี่บัสเอาอยู่ครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในคอร์สเต็มของพี่บัสครับ
เหมือนกันนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจของเรามากกว่าอย่าท้อครับเดี๋ยวก็หายเหนื่อยครับ
โอเคนะครับในนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมนะของปีนี้ 2566 นะก็คือนสต13 ที่สอบติดไปปีที่แล้วดังนั้นหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนนะที่กำลังเตรียมตัวอยู่ก็ดี หรืออาจจะเคยเตรียมตัวแต่ไม่ประสบความสำเร็จพี่บัสเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นของขวัญแล้วก็เป็นยาชูกำลังใจให้กับน้องทุกคนยังไงวันที่น้องสอบติดเห็นไหมจะไม่ได้มีแค่น้องสอบติดคนเดียวแต่ยังมีพ่อแม่มีคนที่น้องรักร่วมแสดงความยินดีด้วยยังไงคิวต่อไปต้องเป็นน้องโอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครดูจบพี่บัสฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนิดนึงแล้วอย่าไปเจอกันที่คลิปต่อไปสวัสดีครับ